หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 14 เสด็จข้ามแม่คงคา พระสิทธัตถะเสด็จข้ามแม่น้ำคงคา ซึ่งคนทั่วไปเรียกกันว่าพระแม่คงคา จากนั้นได้เสด็จลึกเข้าไปในอาณาจักรของแคว้นมคธ ดินแดนซึ่งมีชื่อเสียงเลื่องลือว่า มีปรมาจารย์ผู้สำเร็จทางจิตวิญญาณมากมาย พระองค์ทรงมุ่งมั่นแสวงหาบุคคลผู้สามารถสอนท่าน ให้รู้จักวิธีเอาชนะการเวียนว่ายตายเกิด ปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณส่วนใหญ่จะพำนักอยู่บนภูเขา หรือในป่าที่ห่างไกล พระสิทธัตถะทรงสืบเสาะหาปรมาจารย์แต่ละท่าน โดยไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะต้องดั้นด้นข้ามภูเขาสักกี่ลูกกี่ลูกก็ตาม พระองค์ทรงเสาะแสวงหาต่อไปไม่หยุดยั้ง ฝ่าสายฝนและเปลวแดด จากเดือนเป็นปี พระสิทธัตถะทรงพบกับพวกฤาษีที่ปฏิเสธการนุ่งเสื้อผ้า และอีกพวกหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ยอมรับอาหารใดๆ แต่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยผลไม้ พืชผัก และรากไม้ในป่า ฤาษีเหล่านั้นเชื่อว่าการทนทรมานร่างกายอย่างแสนสาหัส จะช่วยให้พวกตนได้ขึ้นสวรรค์หลังจากตายแล้ว วันหนึ่ง พระสิทธัตถะตรัสแก่ฤาษีเหล่านั้นว่า แม้ว่าท่านจะได้เกิดใหม่ในสวงสวรรค์ ความทุกข์ในโลกก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม การแสวงหามรรคคือการค้นหาทางแก้ความทุกข์ของชีวิต มิใช่การหนีชีวิต เชื่อเถิดว่าเราไม่สามารถที่จะสำเร็จมรรคผลอะไรได้ หากเราบำรุงบำเรอร่างกายของเรา เหมือนกับพวกที่มีชีวิตหมกมุ่นอยู่กับความสุขในทางเนื้อหนัง แต่การทรมานร่างกายของเราเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เช่นกัน พระสิทธัตถะยังทรงแสวงหาต่อไป โดยการพำนักอยู่ในสำนักบำเพ็ญตบะบางแห่ง เป็นเวลา3 เดือนบ้าง 6 เดือนบ้าง พลังภาวนาและพลังสมาธิของพระองค์แก่กล้ายิ่งขึ้น แต่กระนั้น พระองค์ก็ยังไม่ทรงสามารถค้นพบหนทางที่แท้จริง ที่ช่วยให้เป็นอิสระจากการเวียนว่ายตายเกิด เดือนแล้วเดือนเล่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าก็ผ่านไปกว่า3 ปี นับแต่พระสิทธัตถะทรงจากเวียงวังมา บางครั้งขณะที่ทรงนั่งภาวนาอยู่ในป่า ก็ยังเกิดมโนภาพขึ้นในดวงจิตของพระองค์ เป็นภาพพระราชบิดา พระนางยโสธรา พระโอรสราหุล รวมทั้งภาพในวัยเด็กและวัยหนุ่มของพระองค์ แม้ว่ายากที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกท้อถอยหมดกำลังใจ แต่ความศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์ที่จะแสวงหามรรคได้เป็นปัจจัยที่เอื้อให้พระองค์มุ่งมั่นแสวงหาต่อไป มีอยู่ช่วงระยะหนึ่งที่พระสิทธัตถะพำนักแต่เพียงผู้เดียว ณ เชิงเขาปันทวะ ไม่ไกลจากนครหลวงราชคฤห์ วันหนึ่ง พระองค์ทรงอุ้มบาตรเสด็จลงจากเชิงเขาเพื่อภิกขาจารในราชธานีแห่งนั้น การยุรญาตของพระองค์แช่มช้าและสง่างาม พระพักตร์สงบเย็นและมุ่งมั่น หมู่ชนสองข้างบาทวิถีพากันหยุด จับจ้องดูสมณะรูปนี้ ผู้เยื้องย่างอย่างสง่า น่าเกรงขาม ดุจสีหราชเยื้องย่างในป่าเขา บังเอิญราชรถของพระราชาพิมพิสารแห่งแคว้นมคธเสด็จผ่านมา พระราชาทรงมีพระราชบัญชาให้สารถีหยุดรถ เพื่อให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรพระสิทธัตถะอย่างถนัดชัดเจน พระองค์รับสั่งให้ข้าราชบริพารถวายอาหารแก่สมณะรูปนี้ จากนั้นได้เสด็จตามไปเพื่อทรงสืบว่าสมณะรูปนี้พำนักอยู่ที่ใด บ่ายวันต่อมา พระเจ้าพิมพิสารทรงม้าไปยังที่พำนักของพระสิทธัตถะ เมื่อทิ้งราชรถไว้ที่เชิงเขา พระองค์เสด็จไต่ขึ้นไปบนเขา พร้อมด้วยข้ารับใช้ผู้หนึ่ง ครั้นทอดพระเนตรเห็นพระสิทธัตถะประทับอยู่ใต้ต้นไม้ พระเจ้าพิมพิสารจึงเสด็จเข้าไปปฏิสันถานด้วย พระสิทธัตถะทรงลุกยืนขึ้น ดูจากการแต่งกาย พระองค์ทรงสามารถบอกได้ว่า อาคันตุกะผู้นี้คือพระราชาธิบดีแห่งแคว้นมคธ พระสิทธัตถะทรงพนมหัตถ์ขึ้นทักทาย แล้วแสดงกิริยาให้พระราชาประทับนั่งบนศิลาก้อนใหญ่ที่อยู่ตรงนั้น ส่วนพระสิทธัตถะทรงนั่งบนศิลาอีกก้อนหนึ่ง หันพระพักตร์ไปทางพระราชา สังเกตเห็นได้ชัดว่า พระเจ้าพิมพิสารทรงประทับใจในบุคลิกอันสูงส่ง และกิริยาอันสง่างามของพระสมณะผู้นี้ พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นราชาธิบดีแห่งแคว้นมคธ ข้าพเจ้าประสงค์จะเชิญท่านเดินทางเข้าสู่ราชธานีพร้อมกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านอยู่เคียงข้าง เพื่อจะได้รับประโยชน์จากคำสอนและคุณธรรมของท่าน ถ้ามีท่านอยู่เคียงข้าง ข้าพเจ้าเชื่อว่า ราชอาณาจักรแห่งมคธ จะต้องมีแต่สันติและความมั่งคั่งรุ่งเรือง พระสิทธัตถะทรงแย้มพระสวน มหาบพิตร อาตมภาพคุ้นเคยกับการอาศัยอยู่ในป่านี้ นี่เป็นชีวิตที่ไม่น่าอภิรมย์เลย ท่านไม่มีเตียงตั่ง ไม่มีคนรับใช้คอยช่วยเหลือ หากท่านตกลงไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะประทานตำหนักส่วนตัวให้ท่านอยู่ ได้โปรดกลับไปพร้อมกับข้าพเจ้า เพื่อทำหน้าที่ให้คำแนะนำสั่งสอนเถิด มหาบพิตร ชีวิตในวังไม่เหมาะแก่อาตมภาพนักดอก อาตมภาพมุ่งมั่นแสวงหาหนทางเพื่อปลดปล่อยตนเอง และชีวิตทั้งปวงให้เป็นอิสระจากความทุกข์ ชีวิตในวังไม่เหมาะกับหัวใจฝ่ายแสวงหาของสมณะผู้นี้ ท่านยังหนุ่มแน่นเหมือนเช่นข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการสหาย ผู้ที่ข้าพเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดได้จริงๆ นับแต่ข้าพเจ้าได้เห็นท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีสายสัมพันธ์โดยธรรมชาติกับท่าน มากับข้าพเจ้าเถิด หากท่านยอมรับ ข้าพเจ้าจะแบ่งราชอาณาจักรของข้าพเจ้าครึ่งหนึ่งให้แก่ท่าน เมื่อท่านมีอายุมากกว่านี้ ท่านสามารถกลับไปใช้ชีวิตนักบวชได้ คงยังไม่สายไปดอกกระมัง อาตมภาพซาบซึ้งในน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยการุณของฝ่าพระบาท ที่จะพระราชทานพระราชูปถัมภ์แก่อาตมภาพ แต่อาตมภาพมีความปรารถนาเพียงประการเดียวจริงๆ นั่นคือมุ่งแสวงหาหนทางซึ่งสามารถปลดปล่อยชีวิตทั้งปวง ให้เป็นอิสระจากทุกข์ วันเวลาผ่านไปรวดเร็วนัก มหาบพิตร หากอาตมภาพไม่อาศัยพละกำลังที่มีอยู่ในวัยฉกรรจ์นี้ ความชราก็จะเข้ามาเยือนในไม่ช้า และตอนนั้น อาตมภาพคงรู้สึกเสียใจมาก ชีวิตช่างไม่แน่นอน ความเจ็บหรือความตายสามารถอุบัติขึ้นได้ทุกขณะ เปลวไฟแห่งความทุกข์ภายใน ซึ่งเกิดจากความโลภ ความโกรธ ความเกลียด ความใคร่ ความริษยา และความเย่อหยิ่งลำพอง ยังคงเผาไหม้ในดวงจิตของอาตมภาพ ต่อเมื่อได้ค้นพบมรรคอันยิ่งใหญ่แล้ว ชีวิตทั้งปวงจึงจะได้รับความหลุดพ้นได้ หากพระองค์ทรงรู้สึกโปรดปรานอาตมภาพจริงๆแล้วไซร้ ขอจงทรงมีราชานุญาตให้อาตมภาพ ดำเนินตามมรรคาที่อาตมภาพได้ดั้นด้นมานานแล้วเถิด พระเจ้าพิมพิสารยิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัย เมื่อได้สดับถ้อยคำของพระสิทธัตถะ ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีอย่างใหญ่หลวง ที่ได้ยินถ้อยคำของท่าน อันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเช่นนี้ พระสมณะอันเป็นที่รัก ได้โปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้าถามว่าท่านมาจากแห่งใด และโคตรตระกูลของท่านมีนามว่ากระไร มหาบพิตรอาตมภาพมาจากราชอาณาจักรศากยะ นามโคตรตระกูลของอาตมภาพคือศากยะ พระเจ้าสุโธทนะ ผู้ครองกรุงกบิลพัสในบัดนี้ คือพระราชบิดาของอาตมภาพ พระราชมารดาของอาตมภาพคือพระนางมหามายา อาตมภาพเป็นมกุฎราชกุมาร ผู้จะได้สืบสันตติวงศ์ แต่เพราะปรารถนาเป็นสมณะ เพื่อแสวงหาอริยมรรค อาตมภาพจึงละทิ้งพระราชบิดา พระชายาและพระโอรส มาเป็นเวลากว่า3 ปีแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงประหลาดพระทัย ถ้าเช่นนั้นตัวท่านเอง ก็เป็นเชื้อสายราชตระกูล หม่อมฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับพระองค์ พระสมณะผู้สูงศักดิ์ ราชตระกูลแห่งสักยะและมคธสนิทสนมใกล้ชิดกันมาช้านาน หม่อมฉันช่างเขลาเสียเหลือเกิน ที่พยายามรบเร้าพระองค์ ให้มาอยู่ในตำแหน่ง และอัครฐานเสมอกับหม่อมฉัน เพื่อชักชวนให้พระองค์ กลับไปพร้อมกับหม่อมฉัน ได้โปรดอภัยให้แก่หม่อมฉันเถิด ขอให้หม่อมฉันได้ขอร้องอีกเพียงประการเดียวเถิดว่า ถ้าทรงมีโอกาส ขอได้โปรดเสด็จไปยังพระราชวังของหม่อมฉันบ่อยๆและอนุญาตให้หม่อมฉันถวายภัตตาหารแก่พระองค์ และเมื่อพระองค์พบอริยมรรคอันยิ่งใหญ่แล้ว ได้โปรดเสด็จกลับมาด้วยมหากรุณาธิคุณ เพื่อสั่งสอนหม่อมฉันในฐานะเป็นสาวกของพระองค์ด้วยเถิด พระองค์จะสัญญากับหม่อมฉันได้ไหม พระสิทธัตถะพนมหัตถ์ขึ้นตอบว่า อาตมภาพให้สัญญาว่า เมื่อได้พบมรรคแล้ว จะกลับมาบอกหนทางนั้นแก่พระองค์ พระเจ้าพิมพิสารน้อมพระเศียรลงแสดงคารวะต่อพระสิทธัตถะ แล้วเสด็จกลับลงจากภูเขาพร้อมด้วยข้ารับใช้ ตั้งแต่วันนั้น พระสมณโคดมได้เสด็จจากที่พำนักแห่งนั้นไป เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวน อันเนื่องมาจากการที่พระราชาหนุ่มอาจจะนำภัตตาหารมาถวายอยู่เนืองๆ ส่งมุ่งลงทางใต้ เพื่อแสวงหาวิเวกสถานสำหรับบำเพ็ญเพียร พระองค์ทรงทราบว่ามีสำนักปฏิบัติของท่านอุทกดาบสรามบุตร ปรมาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือว่า ได้บรรลุภูมิปัญญาขั้นสูงมาก มีสมณะจำนวน 300 รูป สังกัดอยู่ในสำนักนี้ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงราชคฤห์ และยังมีสานุศิษย์อีกจำนวน 400 รูป บำเพ็ญเพียรอยู่ในสถานที่ใกล้เคียงกัน พระสิทธัตถะทรงมุ่งหน้าไปยังณที่นั้น